สวัสดีครับเพื่อนๆชาวfunfin อันนี้ไม่ได้เจอกัน โคตรนานอะ ประมาณสัก ร่วมปีละ พอดี มีธุระ ทำร้านทำอะไร หลายอย่าง ก็เลยไม่ได้ มีเวลาว่างมาลงคลิปนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเอา คลิปสั้นมา อันนี้ครับนี่เห็นไหม แอป flash ที่เราส่งของนะครับ โหลดได้ทั้ง iPhone ทั้ง Android นะครับ พอเราโหลดมาปุ๊บ มัน ยืมเงินได้นะครับ อันนี้ครับเผื่อใครไม่รู้ พอเราโหลดมาปั๊บแล้วก็ เปิด แอปมาแล้วก็กดที่ มุมขวาล่างโปรไฟล์ พอดี ลืมละการตัดต่อ หลายๆอย่าง เดี๋ยวค่อยมารื้อฟื้นกันอีกทีหนึ่ง พอกดที่มุมขวาล่าง นะครับโปรไฟล์ปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะเด้งมา พอ อันนี้จากประสบการณ์จริงนะครับ ผมทำแล้วก็มันได้จริงๆ ผมลองทำดูว่า มันจะจริงไหม พอดูเคยผ่านเห็นไป พอเรากดไปปั๊บ มันก็จะขึ้นไปอีกหน้าหนึ่ง เลื่อนลงมาเลยครับ ตรงที่ Flash Money ครับ อันนี้ที่ผม เอามาบอกเลยคือผมทำได้แล้วแบบ สมัครส่งเดชไปแล้วมันได้จริงครับ Flash Money แล้วก็ทำตามขั้นตอนของมันเลย ผมอาจจะแบบไม่ถึงขนาดจับมือสอนนะ แต่ ให้ลองทำดู พอกดเข้าไปปั๊บ มันก็ให้ทำตามขั้นตอน ใส่ชื่อใส่เบอร์โทรใส่อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้บอกก่อนว่าดอกเบี้ยนะครับ มันจะก็ถูกก็แหละ มันจะให้ สูงสุดนะที่แบบ ที่เราจะดึงเงินเข้าบัญชีเราได้ เหมือน 50,000 มันจะมี2ตัวนะ50,000กับ100,000แต่ผมลองเลือก 50,000ก่อนไง ปึ๊บพอเราสมัครปุ๊บแต่มันยังไม่ได้ให้50,000ทีเดียวนะเพราะ ผมเพิ่งโหลดมาเลย โหลดมาไม่ได้เป็นลูกค้าอะไรผมกดไปที่50,000เลยครับอ่านตัวแรกเลย ปึ๊บแล้วก็ทำตามนี่ไป โดยที่มัน ไม่ได้สนใจเรื่องเครดิตบูโรอะไรทั้งสิ้นนะครับผมก็มีติด บูโรอยู่นิดนึงเคยไปขึ้นศาลขึ้นอะไรอย่างนี้ ผมก็ทำไปปุ๊บแล้วใช้แล้วเวลามัน พิจารณาเร็วมากนะครับ ครั้งแรกนะครับ อันนี้เลยอันนี้หน้าจอของผมเลยนะครับที่ผมแคปมาให้ดูเนี่ย ผมทำไปปั๊บแล้วก็มาให้รอสักครู่หนึ่งก็คือ มันจะให้วงเงินทีแรกของเรามาเนี่ย ที่ผมได้นะ แต่คนอื่นจะได้เท่าไหร่ผมไม่รู้นะ ได้ 2,000 บาท 2,000 บาทครั้งแรกเลยนะ 2,000 บาทครั้งแรกเลยที่แบบว่า ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น คือสมัครไปมันให้ผมมาเลย นี่นะครับอันนี้เลย15 วัน ส่ง2งวดครั้งแรกเลยนะคือเราเลือกไม่ได้เขาเลือกของเขาเอง เขาให้เรามาเองส่ง2งวด2งวดนะ งวดแรกก็ 1,010 บาทงวดที่2ก็1,020 บาทอะไรเงี้ยดอกเบี้ยมันจะถูกมาก ผมก็เลยลอง ถ้าเผื่อเรายังไม่เบิกก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้เสียอะไร พอผมกดเบิกออกมาปั๊บ 2,000 2,000 ปุ๊บ เพื่อจะลองทดสอบดูแล้วผมก็ พอเบิกมาได้วัน2วันผมก็ส่งคืนไป 1,000 ส่งคืนไป 1,000 แล้วก็ อีกสัก2วันผมก็เลยคืนไปอีก ที่ตามงวดของเขาอ่ะ สรุปผมจ่าย2งวดภายใน1อาทิตย์เนี่ย ปึ๊บแล้วก็เพื่อจะลองดูว่าจะถอนได้ใหม่ไหม มันถอนได้ครับแล้วคราวนี้เขาก็จะให้ระยะเวลา มากขึ้น คือเราจะโปะก็ได้นะครับ ก็อยากจะให้ลองดู ยังไงก็ ให้ลองทำดูครับแต่ผมว่าน่าจะได้ทุกคนแหละ เพราะขนาดผม มีเครดิตบูโรอะไรเขาก็ได้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ มันจะมีอีกแอปหนึ่งนะครับยังไงก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ คลิปหน้าเงินเป็นหมื่นนะครับ